เอาเอาเอาไว้ เต็มเต็มถ้าคอนเสิร์ตหน้านะ เพิ่งได้ยินเสียงเนี่ยวันนี้ครั้งแรกเนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะจะบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นพวงมาลัยนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องลงยันกับเงินมาด้วย กลัวมันไม่ขลังนะคะ อะไรนะเปิดฝา แล้วจะมีเงินหล่นใส่ ตกลงนี่จะเอานี่หรือเอาเอานี่ ฮะ ไม่เคยได้ ลูกสาวบอกไม่เคยได้เลยนะคะไม่เป็นไรนะคะมาร้านพี่นะคะพี่ก็เห็นอีฟได้กลับไปตลอดเลยนี่คะ เออเปิดฝาแล้วมีเงินหล่นใส่ใช่ไหมคะตัวอย่างที่ดีนะคะ เอ้า เมื่อกี้เห็นตัวอย่างแล้วไม่ใช่เหรอ ลองดูไหมคะ เรื่องนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะเปิดฝาแล้วมีเงินหล่นใส่ น่ารักจังเลยอ่ะ กลัวกลัวมันไม่ขลังนะ เปิดฝาแล้วมีเงินหล่นใส่นะคะ ข้างหลังค่ะข้างหลัง มันต้องทันทีเลยนะ เปิดปุ๊บมันมีเงินหล่นใส่ทันทีเลยนะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะกระปุกนี้นะคะจะใช้ทั้งคืนเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะเอาจริงเหรอคะหนูแย่เล่นแหมเป็นหนูหนูก็ไม่ใช่คนเห็นแก่เงินจริงๆแล้วน่ะ มีอีกไหมคะ มันเรื่องจริงนะเนี่ยไม่ใช่ล้อเล่นนะเนี่ยเปิดฝาปุ๊บมีเงินหล่นใส่เลยนะเนี่ยอ่ะไม่เชื่อหรอก พี่เดียว ไปก่อนช่วงนี้กูไม่มี ไม่เอาแผ่นซีดีเขาบอกว่าเปิดฝาแล้วมีเงินหล่นใส่ เอาดูดิมือสั่นเลยไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว จริงเหรออ่ะเปิดฝาแล้วมีเงินหล่นใส่ ตายแล้วอายอาย ฮะ เอาอีกเหรอ เปิดฝาแล้วมีเงินหล่นใส่ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่ร่วมเล่นมายากลกับเรานะคะ กระป๋องนี้ดีจริงๆขอบคุณค่ะ